เปิด 5 รายชื่อไฮโซคนดังเรียกหลักสูตรกอส.ติดยศตำรวจ เรียกได้ว่ากำลังเป็นดราม่าเลยทีเดียวสำหรับผู้กองแคทอาทิตยาเบญจปักษ์ที่ได้เลื่อนขั้นเป็นร้อยตำรวจเอกภายในเวลาเพียงแค่ 4 ปี ซึ่งพบว่าเริ่มต้นจากการเข้าหลักสูตรกอส.ซึ่งหลักสูตรดังกล่าวจะเปิดให้อบรมปีละ 4 ครั้งสำหรับหลักสูตรกอส.ปรับปรุงเมื่อปี 2562 เรียนทั้งหมด 17 สัปดาห์ 4 วัน ประกอบด้วยภาควิชาการ 16 สัปดาห์ ภาคปฏิบัติ 1 สัปดาห์ 4 วันวิชาพื้นฐาน 330 ชั่วโมง วิชาเฉพาะ 170 ชั่วโมง และภาคสนาม 28 ชั่วโมง 4 วัน โดยการฝึกอบรมหลักสูตรข้าราชการตำรวจ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะ และศึกษาดูงานหน่วยงานตำรวจระยะ 1 สัปดาห์ ซึ่งพบว่า 5 รายชื่อไฮโซคนดังเรียกหลักสูตรกอส.ถึง 5 คนได้แก่ ร้อยตำรวจเอกแคทอาทิตยาเบญจปักษ์ ร้อยตำรวจเอกสงกรานต์เตชะณรงค์ ร้อยตำรวจเอกพัตเตอร์เตชะธรจามิกร น้องชายแพนเค้กเขมมนิดไบร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวร น้องชายเบนเดมอน ไฮโซจิมมี่ร้อยตำรวจเอกอัครวินเตชะอุบล